ตำรวจน้ำกองกำกับการ เจ็ด กองบังคับการตำรวจน้ำ ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่กรมประมงและกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน นำโดยพันตำรวจโทอนุสรณ์สมุทรกิตติศักดิ์ รองผู้กำกับ สอง บกรน จับกุมเรือประมงสัญชาติเวียดนามหนึ่งลำพร้อมลูกเรือ ห้า คน ซึ่งเป็นเรือที่ไม่มีชื่อ หลังจากได้นำเรือตรวจการพรางตัวในทะเล ออกลาดตระเวนในอ่าวไทย ห่างจากทุ่นไฟปากร่องน้ำสงขลาประมาณ หกสิบเก้า ไมล์ทะเล และพบกับเรือประมงสัญชาติเวียดนามลำนี้เข้ามาลักลอบทำการประมงในเขตการทำประมงของไทย และพยายามแล่นเรือหลบหนี เจ้าที่ติดตามจับกุมไว้ได้ และนำกลับฝั่งดำเนินคดี ทั้งนี้เรือประมงสัญชาติเวียดนามยังลักลอบทำการประมงในเขตน้ำไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งคาดปิงทะเลและทำการประมงจับสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นการทำการประมงที่ทำลายทรัพยากรสัตว์น้ำและธรรมชาติของไทย และยังส่งผลกระทบต่อเรือประมงไทยอีกด้วย